เงิน ป๊าด เงินเบิดเลยนะนี่เฮ้ยจักบาทนี่ อุ้ย
ไหนวะ
เออคุณท็อปหาอะไรอะคะ
เรื่องของฉัน แกอย่ามายุ่ง ฉันจะใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไป อุ้ยเกะกะวะ อยู่ไหนวะ ไหนวะเนี่ย หายไปไหนวะ อีแม่บ้านแน่ๆเลย
1 2 3 4 5 6
บิวตี้
เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลยการ
นี่ เงินเหรอ
ไม่ใช่เงินที่ไหนนี่มันทิชชู่
ไม่ต้องมาหลบอ่ะฉันเห็นหมดแล้วเงินเยอะขนาดนั้นอ่ะ เอามาแบ่งกันคนละครึ่งเลย
แบ่งไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าเงินใครอ่ะมันไม่ใช่เงินฉัน
ไม่ใช่เงินแกแล้วแกไปเอามาจากไหนอ่ะแกขโมยเหรอ
บ้าฉันไม่ได้ขโมยมานะเว้ยฉันแค่ยังหาเจ้าของไม่เจออ่ะ
ฉันนี่ไงเจ้าของเอามานี่
นี่เงินคุณท็อปเหรอครับ
ใช่ ฉันเป็นคนซ่อนเองกับมือ และก็เป็นแก อีนางแม่บ้านยาจกชั้นต่ำ แกเป็นคนขโมยเงินฉันมา
คุณท็อปใจเย็นก่อนนะครับ
น้ำหน้าอย่างแกไม่ต้องมาบอกให้ฉันใจเย็นเลย แกก็ร่วมมือกับมันนี่ เห็นบอกว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งนี่ สันดานต่ำๆเนี่ย เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ
คุณท็อปคะฉันขอโทษนะคะแต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยจริงๆนะคะ
หุบปาก แล้วเก็บคำแก้ตัวไปแก้ตัวในคุกเถอะ ฉันจะโทรหาตำรวจแต่ให้มาจับพวกแก
ท็อปบิวตี้การ มาหาฉันที่บ้านเดี๋ยวนี้
ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะมาจัดการพวกแก นี่นางหัวขโมย เขาเป็นคนขับรถชั้นต่ำ เจอดีแน่
ผ่าสวยจริงๆเลยเนี่ย
คุณนายเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
มีอะไรให้พวกเราช่วยหรือเปล่าครับ
มีใครเห็นกระดาษทิชชู่แบบนี้ไหม
ผมไม่
ไอ้บิวตี้ แกเป็นคนเอากระดาษไปใช่ไหม เพราะแกเข้าห้องน้ำต่อจากฉันน่ะแกต้องเป็นคนเอาไปแน่เลย
แล้วกระดาษทิชชู่นี้มันทำไมล่ะครับคุณนาย
ก็มันมีเงินของฉันอยู่สิฉันกะแล้วว่าแกเป็นคนเอาไป
ใช่ ม้วนนี้ไหมครับ
ใช่นี่แหละเงินฉัน
พอดีผมไปตามยึดมาจากไอ้พวกหัวขโมยเนี่ยครับ พอดีผมเห็นมันลับๆล่อๆผมก็เลยตามไปยึดมา แล้วมันจะแบ่งเงินกันด้วยนะครับ
แน่ใจเหรอครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปเอามาจากบิวตี้ แล้วมาบอกว่าเป็นของตัวเองเหรอ
อย่ามากล่าวหากันนะเว้ย คุณนายครับ คุณนายอย่าไปเชื่อมันนะครับ คุณนายจะเชื่อใครครับระหว่างผม กับไอ้คนขับรถสวะสวะเนี่ย
ตกลงเรื่องราวมันเป็นไงกันแน่
พอดีว่า หนูไปเข้าห้องน้ำอะค่ะแล้วก็เห็นทิชชู่นี้มันมีเงินแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของหนูตกใจก็เลยเอามาไว้กับตัวเองก่อนนะคะ
และไอ้นี่มันก็มาเคลมว่าเป็นของตัวเองไงครับ
เฮ้ย พูดจาให้มันดีๆนะเว้ย ระหว่างฉันที่ดูแลคุณนายมาเป็นปีๆ กับแกไอ้คนขับรถกระจอกกระจอกที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย คุณนายจะเชื่อใคร
แล้วแกคิดว่าระหว่างคนดูแลกระจอกกระจอกอย่างแกกับลูกแท้ๆเนี่ย เขาจะเชื่อใคร
การ กลับจากต่างประเทศอะเป็นไงมั่งลูกสบายดีไหม
ก็สบายดีครับแม่ก็แล้วแม่เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
ไม่ค่อยสบายเลยลูก
ทำไมอะครับ
ก็เงินแม่หายบ่อยมากเลยอะ เศษเงินเศษทองที่แม่เก็บไว้มันก็หาย แม่ว่ามันต้องเป็นแม่บ้านคนใหม่แน่ๆเลยสภาพมันอะมาจากต่างจังหวัดอะมันต้องเป็นขโมยแน่เลย
แม่อย่าไปตัดสินเขาแบบนั้นเลยครับเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนเอาไปก็ได้
ไม่ใช่มันแล้วจะใช่ใครล่ะสารรูปมันอะเหมือนขโมยสุดแล้วในบ้านอะ
งั้นเรามาวางแผนจับหัวขโมยกันดีกว่าครับ
แผนซ่อนเงินของเจ้าการมันจะได้ผลจริงๆเลย แล้วทำไมมันต้องปลอมตัวเป็นคนขับรถด้วยวะ ฮะ กระดาษทิชชู่มันหายไปจริงๆด้วย ต้องเป็นแม่บ้านนั้นแน่เลย
แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าใครเลี้ยงเสียข้าวสุก
เออ ฉันเอาไปเองเหรอเว้ย ทำไมล่ะป้า อีกไม่กี่ปีเนี่ยป้าก็แก่ตายแล้ว เอาไปด้วยไม่ได้สักบาทหรอก ขี้งกว่ะ
คุณนายไม่ได้ขี้งกค่ะ และสิ่งที่คุณทำอ่ะเขาเรียกว่าขโมย
อุ้ย
หยุดได้แล้วทับ แกเอาเงินฉันไปไม่รู้เท่าไหร่ ยังไม่พออีกเหรอ
ป้าเนี่ยยิ่งอยู่นานยิ่งแก่ยิ่งเรื่องมาก เงินแค่ไม่กี่หมื่นเนี่ย มันจะไปพออะไร
แกน่ะมันฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินตัวเองต่างหาก
โถ่ไอ้แก่นี่
หยุดนะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยพอได้แล้ว แกนี่มันสารเลวจริงๆนะหมาเนี่ยเลี้ยงได้ดีมันยังเชื่องแต่คนเลวอย่างแกเนี่ยเลี้ยงยังไงมันก็รอบกัดไปไปโรงพักกับฉันได้แล้วไป
ไปเว้ย
เฮ้ย
ไปไปโอ้ยปล่อยนะเว้ยไปปล่อยนะเว้ย
คุณนายคะหนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยจริงๆหนูแค่กลัวว่าเอาไว้ตรงนั้นแล้วมันจะมีคนอื่นมาเอาไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรฉันเนี่ยต้องขอโทษเธอ แล้วก็ขอบใจเธอด้วยนะที่ช่วยฉันไว้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ